มาแล้วจ้า กราบสวัสดีด้วยนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนของช่องพี่ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋า7047 Channel กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะ วันนี้พี่ก็อยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนแล้ว map ที่จะมาเล่นนะคะในวันนี้ก็มีชื่อว่ามินิซันสายรุ้ง Tower Obby นั่นเองนะคะยูฮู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  ก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะว่ามันจะโหดขนาดไหน จะสนุกจะมันหรือจะโหดขนาดไหน ปฏิกิริยาเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาเริ่มเล่นแล้วก็มาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มา เริ่มกันเลยค่ะ เป็นกำลังใจกันให้ช่องของพี่ด้วยนะคะ ใครที่กดเข้ามาดูช่องของพี่กันแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้ง กดเคาะจอเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจกันในช่องของพี่ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาบอกพี่ในสิ่งคำพูดสิ่งที่ดีๆกันในใต้ร่างคลิปเยอะๆนะจ๊ะ พี่สัญญานะคะจ๊ะว่าจะผลิตคลิปสนุกๆให้น้องๆคุณผู้ชมได้ดูทุกวันเลยนะคะ ในฐานะยูทูบเบอร์คนหนึ่ง มาเริ่มกันเลยค่ะ พร้อมนะเจ้าควาย พร้อมแล้วแจนผจญภัยสนุกกัน นี่มีเพลงบรรเลงมาให้ฟังด้วยนะคะ และตอนนี้เรากำลังจะไปตรงทางนี้นะคะ โอ้โห ลุงกินน้ำสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า แล้วก็น้ำเงิน แล้วก็ม่วงประมาณนี้นะคะ ประมาณ7สีนะคะทุกคน พี่เคยบอกไปแล้วนะ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะ ก็ถ้าใครจำไม่ได้ก็ดูย้อนหลังกันได้นะคะ พี่เคยบอกแล้ว แล้วก็เม้นกันในใต้ร่างคลิปก็ได้นะจ๊ะเด็กๆว่าสายรุ้งกินน้ำเนี่ยมันมีกี่สี มาดูกันนะคะ ขึ้นทางบันไดกันเลย สีสวยมากเลยเจ้าควายผจญภัยสนุก แต่ว่าเพลงก็มีเศร้าๆนะ ชึบ เราจะข้ามสี่เหลี่ยมตรงนี้กันนะคะ สี่สีฮึบ ไปดูกันนะคะ ทุกคนว่าเส้นชัยของเราจะอยู่ตรงไหน เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะแชท มันหลายด่านเลยค่ะ นะเดินตามนี้เลย สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว แล้วก็ฟ้าชมพู ชมพูม่วงๆ จึ๊บ โอ้โห ทุกด่านสีสวยมากเลยทุกคน โอเค เราจะเริ่มจากสีฟ้า สีเหลือง สีเขียวนะคะ สี่เหลี่ยม นี่ส่วนด่านนี้นะทุกคน ด่านนี้เหมือนดาวสุริยะจักรวาลมากเลย สีขาวๆชมพูเนี่ย ชอบอ่ะ เฮ้อ ไปกันเลย อยากจะให้ทุกคนฟังบรรเลงด้วยซ้ำแหละ แต่มันจะยาวเนาะ อ่ะ เริ่มกันต่อบล็อกนี้นะคะ สีส้ม สีแดง สีเหลือง ทุกๆด่านทุกนี้นะคะ มันจะเป็นสีรุ้งทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน เป็นด่านสายรุ้งทั้งหมดเลยนะคะ ใครชอบนะคะ ก็โหลดเล่นตามพี่ก็ได้นะ เดี๋ยวพี่จะลิงก์ชื่อแมปในใต้ล่างคลิปให้นะคะ ไป ว้าว อุ้ยทางเดินมันจะหายไปทีละอัน เราจะต้องรีบเดิน เอาเพื่อเอาตัวรอดกันใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน เอาแล้วนี่ใครเนี่ย เราจะข้ามสี่เหลี่ยมทั้งหมดสีนี้ไปเลยนะคะ สีฟ้า แดง เหลือง ส้ม แดง ชื่อทางเดินทางสีนี้เลยนะคะ เริ่มจากสีแดง สีส้ม สีเหลือง เขียว ฟ้า แล้วก็ชมพูนะคะ มีเพลงบรรเลงมาให้น้องๆทุกคนด้วย <laughs> ตอนนี้เราโอ้โหเดินเข้าอุโมงค์สีรุ้งสีสวยมากเลยอะเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน สนุกสนุก ไปกัน ถ้าชอบให้พี่ทำคลิปอะไรสนุกก็คอมเมนต์กันมาในใต้ล่างคลิปได้เลยนะจ๊ะเด็กๆ ผลิตให้ดูทุกวันเลย ต่อไปบันไดสีรุ้งนะคะ ตรงนี้ชุบกำแพงเป็นสีรุ้งสีสวยมาก ไป ต่อไปเราจะปีนตรงนี้กันนะคะทุกคน เริ่ม โอ้โห บันไดสีรุ้งสีสวยนะคะ เริ่มจากแดง ส้ม เหลือง เขียว ฟ้า ชมพูนะคะทุกคน ไปกันต่อเลยผจญภัยสนุกกันใช่ไหมล่ะเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน ฉันจะไปถึงเส้นชัยให้ได้เลย ฮึบ สีฟ้า เขียว ฟ้านะคะทุกคน ชึบ ไปกันเลย กว่าจะถึงเส้นชัย อ๋อ ต้องเข้าไปในไอ้เจ้าตัวเกมนั้นนะคะ เราจะเห็นว่าบนนั้นมันจะมีตัวเกมใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน นั่นแหละ ไปให้ถึงเจ้าตัวตรงนั้นเราถึงจะเข้าสู่เส้นชัยได้ ใช่แล้ว โอเค เราจะเริ่มจากสีแดง สีส้ม เหลือง เขียวนะคะ พี่ชอบสีรุ้ง พี่ชอบสายรุ้งมากเลยนะคะ น้องๆบอกเลย น้องๆคนไหนชอบกันบ้างเอ่ย ใครชอบก็คอมเมนต์มากันได้เลย ต่อไปสีฟ้าห้ามเหยียบสีขาวข้างๆนะ เขียว เหลือง แดง เหลือง เขียว ฟ้า ประมาณนี้นะคะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นตัวบวกนะคะทุกคน อุ๊ย สีสันสวยมาก สีชมพู สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง ถ้าน้องๆเข้ามาดูช่องคลิปช่องพี่กันบ่อยๆ รับรองนะว่าจะสนุกได้ทุกวันเลย
เนสกาแฟกระป๋องโฉมใหม่สูตร
ว้า ย อย่าให้มีเสียงอะไรมารบกวนสิ
ไมโล 3 in 1
ขอประทานภัยโทษด้วยนะคะแชทที่มีเสียงอะไรมารบกวนนิดนึง เพลงใหม่มาแล้วไปกันต่อค่ะ เราจะดูนะว่า3สีทั้งหมดสีนี้สีไหนจะไปได้นะคะทุกคน เหลืองระหว่างเหลืองเขียว เหลืองนะคะ ตายยังไม่ทันจะเหยียบเลย โอเค อันนี้เขียวไม่ใช่นะคะ สีฟ้าก็ไม่ใช่อันเหลือง โอ้โห เหลืองเหลืองทั้งสองอันเลยนะคะทุกคน ใช่ไหมล่ะเจ้าควาย ใช่แล้วแจน โอเค ตอนนี้เราจะข้ามแผ่นสีฟ้านะคะ ห้ามเหยียบเส้นสีขาวข้างบนนะคะทุกคน ชึบวิทางเดินอันนี้อยากเป็นสีรุ้งเลย มีแดง มีส้ม มีเหลือง เขียวฟ้าชมพูแล้วก็มาฟ้า เขียว เหลือง ส้มแล้วก็แดงสลับกันแบบนี้นะคะ ไป อุ้ยทางมันยึกยักทางเดินมันจะหายไปทีละอันด้วย แล้วโอเค ประมาณนี้นะคะ ต่อไปแผ่นสี่เหลี่ยมสีชมพูกับสีฟ้าข้ามไปทีละอันกันเลย เราจะไปถึงเส้นชัยกันนะคะทุกคน ช่วยกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจกันในช่องของพี่ด้วยนะคะแชท เดี๋ยวพี่มีอะไรจะบอกน้องๆด้วย เดี๋ยวพี่จะตกแต่งละครตัวเกม Minecraft แล้วก็จะเล่นให้น้องๆดูด้วยนะคะ แต่ไปรอติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ต่อชมพูฟ้า โอ้ย เชื่อ ได้แล้วต่อไปทางเดินนะ เดินไปเลย โอ้โห มันจะหายไปทีละอันเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ เร็ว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 มันจะหายไปทีละอัน โอเค ต่อไปสีฟ้านะคะทุกคน อุ๊ย ดูเหมือนว่าทางนี้มันจะเดินไปไม่ได้ใช่ไหมเจ้าควาย เราต้องกระโดดงั้นสินะ เราถึงจะเอาตัวรอด ได้ใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจนถ้าพร้อมไปกันเลย ชุบ ทางเดินอันนี้ยึกยักสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีฟ้า เขียว เหลือง ส้ม แดงนะคะทุกคน พี่อาจจะพูดเร็วไปหน่อย วิทางเดินอันนี้มีสีเขียวกับสีฟ้า เป็นทางยึกยัก ยึกยัก เชื่อ ตอนนี้พี่อยู่ด่านที่เท่าไหร่แล้วว่าลืมดูเลย อุ๊ย ด่าน27แล้วนะคะทุกคน เริ่ม สี่เหลี่ยมสีส้มกับสี่เหลี่ยมสีสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะมีสีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีชมพู พี่ชอบทุกๆด่านมากเลยแชทที่เป็นสายรุ้งอะไรรับรองน้องๆก็ต้องชอบนะคะ ต้องมาเล่นตามกันเยอะๆนะคะ เริ่มลูกศรชี้ทางไป ทางนี้สีอะไรเดินได้สีฟ้านะคะ เดี๋ยวนะ อ่ะฟ้าไม่ใช่นะคะ อันนี้สีชมพู สีชมพู สีฟ้าเรียบร้อยง่ายๆนะคะ ต่อไป อุ๊ยทางหน้าของเรานี้เป็นทางสีชมพู ชมพูอมม่วงแล้วแหละทุกคน ใช่ไหมล่ะเจ้าควาย อุ๊ยทางสไลเดอร์นี่มันเปลี่ยนสีได้ด้วย สวย จบแล้วนะคะ รอเพลงต่อไปมาแล้วค่ะทุกคน เริ่มกันเลยเริ่มจากลูกบอลสีอะไรก่อนดีนะคะเอาสีแดงลูกอันนี้เป็นกลมๆพี่จะคิดว่าเป็นลูกบอลนะใช่ไหมเจ้าควายใช่แล้วล่ะแจนโอเคสีเหลืองสีแดง ฟ้ามีชมพูแล้วก็มีเขียว ชึบอยากเหยียบสีชมพูจังเขียวซ้ำอีกแดง ฟ้าเหลืองประมาณนี้นะคะแต่7สีพี่ได้บอกไปแล้วนะถ้าน้องๆคนไหนที่ฟังไม่ทันก็ดูย้อนหลังกันได้นะคะ เริ่มจากทางเดินสีแดงสีเหลืองสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะแล้วก็สีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าไป ใกล้จะผ่านแล้วนะคะน่าจะมีประมาณ40กว่าด่าน ต่อไปจะเดินข้ามตรงสีแดงสีเหลืองเขียวฟ้าชมพูนี่นับสีไปกันเลยนะคะทุกคนน้องๆมาดูช่องพี่รับรองเนี่ยสนุกกันแน่นอนไปกันต่อเลย ชึบสี่เหลี่ยมสีชมพูเฮ้ ฟ้า เขียวเหลืองส้มแดงไปกันต่อเลยนะคะ ถ้าเราถึงเส้นชัยเมื่อไหร่แปลว่าเราชิงชนะเลิศนะคะ ต่อไปสีเขียวแล้วก็สีฟ้าทางเดินนี้เป็นสีเขียวกับสีฟ้า ชอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเริ่มจากสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีชมพูนะคะ เอ้ย ต่อไปนะคะมีแดงทางเดินนี้ห้ามเหยียบสีขาวตรงข้างๆนะคะเดินตามสีรุ้งนี้ไปเลยแดงส้มเหลืองเขียวฟ้าชมพู เฮ้อเรียบร้อย ด่านต่อไปด่านที่เท่าไหร่38เราผจญภัยกันสนุกมากขนาดนี้เลยใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจนเส้นชัยของเรานั่นนะคะมองขึ้นไปนะคะนั่นเป็นตัวเกมเราต้องเข้าไปในตัวเกมแล้วเราถึงจะผ่านไปได้นะคะทุกคนเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะคะแชทความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะ ไปกันต่อดูเหมือนอันนี้จะเป็นเลข8นะใช่ไหมเนี่ยเจ้าควายใช่แล้วล่ะแจนสีแดง สีส้ม สีเหลืองอู้3สีนะคะเลข8โชว์ด่านมันสวยมากพี่จะแนะนำอ่ะเดี๋ยวจะลิงก์ในใต้ล่างคลิปและจะให้น้องๆโหลดแมปแล้วก็เข้ามาเล่นตามพี่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวบวกสีเขียวสีเหลือง สีชมพูสีฟ้าใกล้จะเส้นชัยแล้วทุกคน ไปกันต่อ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็จะกระโดดข้ามตรงนี้ห้ามเหยียบสีขาวนะเริ่มจากสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีชมพู ไปสลับไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปทางเดินอันนี้เป็นบันไดนะคะ เริ่มจากแดง ส้ม เหลือง เขียว ฟ้า ชมพูมันจะอุ้ยตรงนี้เราเจอกระดูกหมาด้วยนะคะทุกคนแต่เราไม่ซากตรงนี้เขาไม่ให้เหยียบกระดูกหมานะคะทุกคนเขาให้เหยียบไอ้นี่ แล้วก็เปิดเพลงอันนี้ต่อเรียบร้อย เราจะไปตรงทางนี้กันเลยนะคะทุกคนโดยการห้ามเหยียบเส้นสีแดงแล้วก็ห้ามเหยียบกระดูกหมาด้วยไปเริ่มจากสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีชมพูนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน เพลงก็จบไปนะคะ เปิดอันนี้ต่อนะคะทุกคน ต่อไปเราจะเดินไปทางนี้กันนะคะทุกคน อุโมงค์สีรุ้ง ฟ้า มีฟ้า มีแดง มีเหลือง มีเขียว มีชมพู แล้วก็ส้มนะคะ ไป อุ้ยทางมันสวยมากเลยอะทุกคน แนะนำให้มาเล่นตามกันได้เลยแมปสวย ไปกันเลย ต่อไปเราจะดูตรงประตูกันนะคะทุกคน ว่าประตูบานไหนมันจะไปได้ เริ่มจาก ไม่เหลืองก็เขียวนะคะ พี่ขอทายเป็นสีเหลือง ต่อไปประตูเนี้ย ฟ้า โอ้โห ฟ้าไม่ใช่นะคะทุกคน เป็นชมพู เหลือง ชมพู แดงไหม ลองแดงดู ต่อไปเนี้ยตรงหน้าห้ามชนกำแพงใช่ไหมเนี่ย มีสีชมพู มีสีฟ้า สีเขียว สีเหลืองนะคะทุกคน ชึบ โอเค อุ๊ย ดูเหมือนว่าด่านนี้นะคะ จะเป็นอมยิ้มนะคะ อมยิ้มจุ๊บจุ๊บนะคะ มีสีชมพู สีฟ้า สีเขียวนะคะ สามสีนี้เป็นอมยิ้มของโปรดที่น้องๆเด็กๆชอบกินกันใช่ไหมล่ะทุกคน ชึบ อันต่อไปเริ่มจากสีฟ้า แล้วก็พื้นสีเหลือง สีแดง ชึบ ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้วนะคะทุกคน เป็นกำลังใจกันให้ช่องของพี่ด้วยนะ ไป ทางเดินสีรุ้งไปตามตรงนี้เลย ต่อไป ทางเดินสีรุ้งนี่ก็เหมือนเดิมนะคะ มีแดง มีส้ม มีเหลือง โอ้โห เขียว ฟ้า น้ำเงิน แล้วก็ม่วงประมาณนี้นะ ไปกันเลย ทางเดินมันจะหายไปทีละอันนะคะ ตามสีนี้เลย ไปไปเร็ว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 วิ่ง เจ้าควาย เราต้องวิ่งเร็ว วิ่ง วิ่ง เร็ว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 เร็ เรียบร้อยขึ้นมาเหยียบข้างบนนี้แล้วนะคะทุกคนนั่นก็คือเข้าเส้นชัยแล้วยูฮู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 แต่ทีนี้ในนี้ก็มีสีชมพูมีแดงมีส้มมีเหลืองเขียวฟ้าชมพูไป เราจะเข้าไปดูข้างในเกมกันนะคะว่ามันจะมีอะไรอุ๊ยทุกคนทะลุออกมาได้ด้วย เย้ชนะแล้วนะคะมี50ด่าน อันนี้ร้านซื้อชุด แต่ว่าพี่ไม่เอาเนาะ ไปเดี๋ยวบอกลากันตรงนี้นะคะก็จบแล้ว อ่ะมันเล่นไม่ได้นะงั้นก็บอกลาตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ map Roblox ที่พี่เล่นก็ผ่านไปแล้วนะคะกับการที่พี่เล่นเกม Roblox เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะน้องๆ สนุกกันมาก แล้วก็ผ่านไปแล้วนะคะกับการที่พี่และ Roblox map มินิซัน สายรุ้งทาวเวอร์ Obby นั่นนะคะก็ผ่านกันไปแล้วนะคะเย้กระโดด3รอบ จูฮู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  ก็แบบว่าถ้าใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกสนุกอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Simito หรือเกมอื่นๆไหนๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็น Cooking Mama Minecraft Cookie Run ก็ตามไม่ว่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือคลิปเกมสนุกๆอื่นๆไหนๆก็ตาม ที่พี่ไม่เคยเล่นแล้วน้องๆในแชททุกคนนี้นะคะอยากให้พี่เล่นนะคะสามารถคอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจกันให้ช่องของพี่ด้วยนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของจ้าจ๋า704เก็บแชร์ให้กับพี่แจ๊บเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะไปพักก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะ พี่รักแชทรักน้องๆ FC ทุกคนนะรักเด็กๆรักทุกคนเลยนะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวพี่จะมาทำอะไรสนุกให้ดูอีกนะคลิปนี้พี่ไปก่อนนะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้าคลิปนี้พี่ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย จังหวะท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4ท่าที่5ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายวันนี้เราสนุกผจญภัยมามากกันพอแล้วใช่ไหมเจ้าควายเราได้เวลากลับบ้านกันแล้วใช่ไหม ใช่แล้วล่ะแฟนงั้นไปแล้วนะกลับบ้านกันบ๊ายบาย บ๊ายบายฮะ